สวัสดีครับ ผมชินิทวัฒน์เปเรล่า
สวัสดีครับ ผมกฤตินกมลพรวิจิตร
ก็พี่ๆมาจากชมรม EDUSHARE นะครับ อันนี้เป็น listening ซึ่งอันนี้จะเป็น อี พี สาม แล้ว
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง essential tips ครับ คือ common keywords and tenses
เริ่มต้นเลยนะครับ พี่ก็จะมาพูดถึง listening strategy นะครับ ก็จะเป็น ห้า step ที่จะทำให้น้องๆได้คะแนนที่ดีขึ้น step หนึ่งก็คือ predict the topic นะครับ ก็คือการที่เราได้อ่านหัวข้อหรือว่าดูจากข้อมูลที่น้องได้รับมา และคาดเดาว่า topic ที่กำลังจะมาถึงหรือที่น้องกำลังสอบอยู่นี้ เขาจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ ส่วน step ที่สองคือ synonym กับ antonym นะครับ ซึ่งเราได้สอนน้องๆผ่าน อี พี สอง ไปแล้ว ซึ่งพี่ก็จะมาทวนให้ synonym ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ ส่วน antonym ก็คือคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกัน ซึ่งพวกนี้สามารถช่วยน้องตอนทำข้อสอบได้มาก เพราะว่าตอนที่ทำข้อสอบส่วนใหญ่แล้ว เขาจะไม่พูดคำที่เป็นคำศัพท์ตรงๆกับคำที่เขาให้มาในโจทย์นะครับ เขาจะใช้คำที่มีความหมายคล้ายกัน แต่ว่าใช้รูปคำที่แตกต่างกัน ซึ่งน้องก็ควรรู้คำไว้ให้มากๆครับ ส่วน step ที่สามก็คือ always stay focused นะครับ อันนี้เป็น step ที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าน้องหลุดโฟกัสแม้แต่นิดเดียว น้องก็สามารถพลาดโจทย์ข้อถัดๆไปได้เลย ซึ่งพี่แนะนำก็คือถ้าน้องแบบสมมติทำข้อนี้ไม่ทัน น้องอย่าไปโฟกัสกับข้อเดิมครับ ให้ข้ามไปเลย ให้ข้ามไปข้อถัดไป ไม่งั้นน้องจะเสียคะแนนหลายข้อครับ ส่วน step ที่สี่ก็คือ don't review preview นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับ ไอ เอล เลย ก็คือเขาจะมีเวลาให้น้องได้รีวิวคำตอบที่น้องตอบไปแล้วนะครับ แต่พี่แนะนำว่าให้น้องข้ามไปอ่านของโจทย์ข้อถัดไปหรือว่า topic ถัดไปเลยครับ อ่านเกี่ยวกับเตรียมตัวว่าข้อต่อไปจะสอบเกี่ยวกับอะไร ก็คือ step one นั่นเองครับ ก็คือดูว่า topic ที่จะสอบนั้นเกี่ยวกับอะไรครับ ส่วนอันสุดท้ายเลย step ที่ห้านะครับ คืออันที่พี่คิดว่าสำคัญมากที่สุดก็คือ keyword นะครับ ซึ่ง step นี้พี่จะมาพูดเจาะเจาะลึกเข้าไปอีก ก็คือ step นี้นะครับ คือ คือการที่น้องมองหา keyword สำคัญในคำถามแต่ละข้อว่าคำถามข้อนี้เขาจะถามเกี่ยวกับอะไร น้องๆก็ต้องดูว่าในคำถามที่เขาให้มาข้อเนี้ยมีคำไหนที่เป็น keyword สำคัญที่บ่งบอกว่า topic ที่เขาจะถามเจาะจงเข้าไปในคำถามข้อเนี้ยคืออะไร และในโจทย์น้องๆสามารถ underline หรือว่าวงกลมหรือไฮไลท์อะไรก็ได้ตามกฎที่เขาให้ เพื่อที่จะทำให้น้อง mark ไว้ว่าอันนี้คือ keyword ของมัน ส่วนคำถามข้อไหนที่เป็น multiple choice พี่ก็แนะนำว่าให้น้องๆ analyze choice ต่างๆด้วยว่า choice ต่างๆพูดถึงอะไร เพราะว่าตอนสอบถ้าน้องได้ฟังผ่านๆเขาอาจจะไม่ได้พูดแบบตรงไปกับ choice ที่พูด แต่ว่าถ้ามีเนื้อหาเดียวกันน้องก็จะรู้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งอ่าน choice อีกทีให้เสียเวลาครับ ก็มาต่อของเรื่อง keyword นะครับ หลังจากที่พี่ได้พูดถึง ห้า step ไปแล้ว ก็จะมาเจาะที่เรื่อง keyword อย่างเดียวเลย ก็คืออันแรกนะครับ look for the most important word in each question นะครับ ก็แบบในตัวอย่างข้อ สิบเอ็ด
The September Celebration Day is held.
ก็แบบในข้อนี้นะครับ keyword ของเราก็คือ September Celebration Day นะครับ แบบนี้ถ้าเราได้ keyword มาแล้ว เราก็ควรจะแบบโฟกัสว่าใน listening ที่เขาเปิดให้เราฟังในข้อสอบนั้น มันจะต้องเกี่ยวกับอะไรที่ลิงก์กับ September หรือ Celebration Days นะครับ ซึ่งมันพวกนี้มันจะเป็นคำที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นคำที่แบบเจาะจงนะครับ ก็ในข้อ สิบสอง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
The park was first built in.
ก็แบบในข้อ สิบสอง นี้คำที่เราควรไฮไลท์ก็คือ first build นะครับ เพราะว่าถ้าเขาพูดถึงสิ่งในปีที่ก่อสร้างหรืออะไรที่เป็น synonym เกี่ยวกับ first build นี้เราก็สามารถรู้ได้เลยว่านี้คือข้อ สิบสอง ที่เรากำลังจะต้องตอบนะครับ ส่วนมาในอันต่อไปเลยก็คือ underline them หรือว่า circle them นะครับ ก็คือในอันนี้เราก็สามารถขีดหรือไฮไลท์ได้เลยว่าจุดไหนคือจุดที่เป็น keyword ของเราในแต่ละข้อนะครับ แบบที่พี่ได้ทำให้ดูก็คือที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเลยคือ don't forget about the choice for the multiple choice นะครับ ก็คือพวกข้อกาแบบนี้แหละที่พี่ได้ใส่ตัวอย่างมาให้นี้ เราอย่าเราเราไม่ควร analyze หรือว่าหา keyword แค่ในโจทย์ที่เขาให้มานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก choice ต่างๆ เราก็ควรหา keyword เลยด้วย แบบในข้อ สิบเอ็ด ที่พี่ได้ไฮไลท์ว่า five time a year หรือว่า birthday หรือว่า remember the history นะครับ พวกนี้ก็เป็น keyword ของ choice แต่ละอัน แบบใน สิบสอง อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเป็นปีต่างๆ เราก็รอฟังได้เลยว่าเขาพูดถึงปีไหน แบบข้อ สิบห้า นี้ก็คือเรารู้แล้วว่าไอ้ข้อ สิบห้า เนี่ยที่เขาจะถามเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับสี เราก็รอฟังเกี่ยวกับสีได้เลย เพราะพวกนี้เป็นคำที่เจาะจงไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับ ส่วนมาในตารางซ้ายล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น example ของ keyword ที่อยู่ใน choice ของเรา ส่วนฝั่งขวาจะเป็นคำถาม เป็นคำที่เขาพูดใน recording นะครับ แบบอันแรกก็คือ fully booked นะครับ ก็คือในคำในใน recording เขาอาจจะพูดว่า there are not any place ก็ซึ่งซึ่งแปลว่าไม่ไม่มีที่เหลือแล้ว ก็คือใน choice มันอาจจะเขียนแบบนี้ เพราะว่ามันมีความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือ food include ก็คือใน recording อาจจะเป็น you will be provided with sandwich อันนี้ก็มีความหมายว่ามีอาหารให้แล้วนะครับ ส่วนสไลด์ถัดไปพี่จะให้เป็นข้อสอบเล็กๆ น้อยๆ ให้น้องลองทำก็คล้ายๆกับในคำถามใน box นี้นะครับ ก็อันนี้จะให้น้องลองทำกันเองนะครับ สักประมาณ สาม นาทีแล้วเดี๋ยวพี่มาเฉลยให้น้องๆดูกันครับ ก็หลังจากน้องๆได้ทำข้อสอบเล็กๆน้อยๆนี้แล้วนะครับ พี่ก็จะมาเฉลยให้น้องๆได้ดูกัน และได้บอกว่าตรงไหนคือ keyword ของข้อไหนนะครับ แบบของข้อแรก keyword ก็คือ too quickly หรือ too slowly นะครับ ก็คือบ่งบอกถึงความเร็วคำตอบของเราก็เลยคือ pace นะครับ ส่วนข้อสองนี้ก็คือ speak like a robot ก็หรือว่าแบบที่เขาเขียนว่า tone ต่างๆ แล้วก็รู้แล้วว่าเป็น pitch หรือ tone นะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือแบบพวก pull face หรือว่า look interested ก็เป็นเกี่ยวกับ facial expression ข้อที่สี่ก็คือ keep it natural หรือว่า stand like a statue ก็เป็น keyword ของ gesture หรือ movement นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเลยก็คือที่เขาบอกในตอนสุดท้ายเลยว่า use a loud หรือว่า clear voice นะครับ ก็คือเกี่ยวกับ volume นะครับ
ส่วนที่สองนะครับก็คือ tense ในภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็น past present แล้วก็ future ครับ past ครับแบ่งออกเป็น past simple past perfect แล้วก็ past continuous ครับ Past simple is a verb tense that is used to talk about things that happened or existed before now ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือว่าเคยมีในอดีตนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ past perfect ครับ is a verb tense used to talk about action that were completed before some point in the past ครับ คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบไปในอดีตแล้วนะครับ Past continuous is formed by combining the past tense of to be with the verb present participle ครับ ก็จะเป็นการเอา verb to be ของ past tense นะครับ ก็คือ was หรือ were บวก verb ing ครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ยังส่งผลมาในปัจจุบันครับ ส่วนต่อไปก็คือ present tense นะครับ present tense ก็แบ่งออกเป็น present simple present perfect แล้วก็ present continuous ครับ present simple ครับ is a verb tense with two main use. We use simple present when action is happening right now or happening regularly นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ present perfect ครับ It's referred to an action or state that either occurred at any indefinite time in the past or began in past and continue to the present time ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็ยังส่งผลมาในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือ present continuous ครับ Verb tense indicate that an action or condition is happening now frequently and maybe continue into the future. เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและอาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต ส่วนต่อไปก็คือ future tense นะครับ Future tense ก็แบ่งออกเป็น future simple future perfect แล้วก็ future continuous ครับ Future simple is a verb tense that used to talk about things that haven't happened yet ก็คือเราจะพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ Future perfect is a verb tense used for action that will be complete before some point in the future เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะจบในอนาคตนะครับ ในช่วงเวลาในอนาคตครับ Future continuous is a verb tense that is used when an action is expected to occur in the future and be completed. เป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต Structure ของ past tense นะครับ Past simple ก็คือ subject บวก verb past ก็คือ verb สองนะครับ แล้วก็บวก object ตัวอย่างเช่น she ate bread นะครับ Past continuous ครับ Structure ก็คือ subject บวก was หรือ were บวก verb ing แล้วก็บวก object ครับ เช่น she was eating bread นะครับ ต่อไปก็คือ past perfect ครับ Past perfect structure ก็เป็น subject บวก had บวก verb participle บวก object นะครับ เช่น she had eaten bread นะครับ Structure ของ present tense นะครับ Present simple subject บวก verb present หรือ verb หนึ่งครับ บวก object เช่น she eats bread นะครับ ต่อไปก็คือ present continuous นะครับ Structure ก็จะเป็น subject บวก is am are บวก verb ing บวก object ครับ เช่น she is eating bread นะครับ ต่อไปก็คือ present perfect ครับ คือ subject บวก have หรือ has บวก verb participle บวก object เช่น she has eaten bread นะครับ ต่อไปก็คือ structure ของ future tense นะครับ Future simple ครับ subject บวก will บวก verb บวก object ครับ verb ก็จะเป็น verb หนึ่งครับ หรือว่า verb present นะครับ เช่น she will eat bread นะครับ Future continuous คือ subject บวก will be บวก verb ing แล้วก็บวก object ครับ เช่น she will be eating bread at lunch time และต่อไปก็คือ future perfect ครับ structure ก็จะเป็น subject บวก will have บวก verb participle บวก object ครับ เช่น she will have eaten bread by Sunday ครับ มีโจทย์ให้ทำหกข้อนะครับ พี่จะลองทำให้ดูหนึ่งข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ I จุดจุดจุด at a bank นะครับ ตอบ I work at a bank นะครับ ให้น้องๆลองทำห้าข้อที่เหลือนะครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ น้องๆน่าจะทำเสร็จกันแล้วนะครับงั้นไปดูคำตอบกันดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งตอบ work ข้อสองตอบ leave ข้อสามตอบ spent ข้อสี่ตอบ were ข้อห้าตอบ will earn ข้อหกตอบ will meet คิดว่าน้องๆน่าจะทำได้สักหกข้อนะครับ ต่อไปครับ exercise สองครับ อีกหกข้อให้ลองทำกันดูนะครับ ให้เวลาหนึ่งนาทีเหมือนเดิมครับ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ น่าจะทำเสร็จกันแล้วนะครับงั้นไปดูคำตอบกันเลยดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งตอบ are using ครับ ข้อสองตอบ are sitting ข้อสามตอบ was sleeping นะครับ ข้อสี่ตอบ weren't playing ข้อห้าตอบ will be working ข้อหกตอบ will be lying นะครับ ไปดูโจทย์ชุดสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ชุดที่สามนะครับ มีหกข้อให้เวลาหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งนาทีแล้วนะครับ น่าจะทำเสร็จกันหมดแล้วนะครับงั้นไปดูคำตอบชุดสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ข้อหนึ่งตอบ have brought นะครับ ข้อสองตอบ have written นะครับ ข้อสามตอบ will have left นะครับ ข้อสี่ตอบ will have finished ข้อห้าตอบ had not been นะครับ ข้อหกตอบ had not ridden นะครับ น่าจะทำกันได้หมดนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เราก็ได้เรียนทั้งเรื่อง ห้า step ที่จะทำให้น้องๆได้คะแนนที่ดีขึ้นนะครับ ก็มี หนึ่ง เลยก็คือ predict the topic สอง ก็คือ synonym antonym นะครับ สาม เลยก็คือ stay on focus สี่ ก็คือ don't review preview นะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่สำคัญมากเลยก็คือ keyword นะครับ
ส่วนของ tense นะครับ น้องๆก็น่าจะได้เรียนตัวของ present simple, present perfect, present continuous, past simple, past perfect, past continuous และ future simple, future perfect, future continuous นะครับ น้องๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ว่ามันควรใช้ในสถานการณ์ไหนกันบ้างนะครับ ลองฝึกดูครับ แล้วมีคำถามก็ลองถามดูได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ